มวยปล้ำ Elite และ Ultimate ต่างกันอย่างไร อันนี้ Elite นะครับ อันนี้ Ultimate นะครับ Accessory ให้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ Accessory เยอะมากแถมหัวให้ด้วยนะครับ อันนี้ลองใส่ผ้าคลุมให้ดูนะครับ เนื้อผ้าค่อนข้างจะโอเค ต่อไปนะครับส่วนหัวปั้นเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะมีการแต่งสีต่างกันเล็กน้อยนะครับ ช่วงท้องนะครับ จุดขยับจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ การคัดการอะไรพวกนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยตรงส่วนหัวไหล่จะมี Butterfly Joint นะครับสำหรับ Ultimate แล้วก็ตัวข้อศอกเนี่ยจะเป็น Double Joint นะครับ ตัวนี้จะมีแขนสองเวอร์ชันนะครับ คือสีแดงเต็มทั้งแขนเสื้อนะครับ แล้วก็มีสีเนื้อหลุดออกมาเป็นการทาสีแดงขึ้นไปนะ มี สอง ตัวนะครับ มาดูช่วงเอวนะครับ ช่วงเอวเนี่ย Ultimate จะเป็นยางนะครับ ส่วน Elite ธรรมดาจะเป็นการ paint นะครับ หัวเข่านะครับจะมีการขยับแบบ double joint นะครับ ส่วนบูทเนี่ยจะมีลายรองเท้าที่แตกต่างกันนะ มีจมูกเท้าขยับได้นะสำหรับ Ultimate ส่วน Elite ธรรมดาทำไม่ได้นะครับ สรุปต่างกันที่หัวไหล่นะครับ หน้าท้องแล้วก็จมูกเท้านะครับ นอกนั้นที่เหลือก็เหมือนกันหมดนะครับ